สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้แหวนก็จะพาทุกคนเข้าสวนมาชมแปลงหอมแบ่งนะคะ ก่อนอื่นนะคะแหวนก็ต้องขอ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ นี่ก็จะเป็นช่องของแหวนแหวนเกษตรบ้านนอกนะคะ ก็จะมีทั้ง วิธีการปลูกผักดูแลผักนะคะ แล้วก็รถแห่ งานบุญต่างๆนะคะ แล้วก็เข้าป่าเก็บเห็ดบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นคลิปแบบสลับปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อความบันเทิง นี่จะเป็นแปลงหอมแบ่งนะคะ ปลูกได้ประมาณ หนึ่งเดือนแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายระหว่างฤดูร้อนกับฤดูฝนนะคะ พืชผักก็จะดูแลค่อนข้างยากนะคะ ผักประเภทนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องเชื้อรานะคะ วิธีการดูแลเราก็จะฉีดพ่นด้วยไตรโคเดอร์มานะคะ ทุกๆ สี่ถึงห้า วันนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ก็จะมีฝนสลับสับเปลี่ยนกันมานะคะ เพราะว่า ถ้าเราไม่ฉีดไตรโคเดอร์มาเพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ ผักพวกนี้นะคะ พวกหอมแบ่งพวกอะไรเนี่ยก็จะเป็นเชื้อราได้ง่ายนะคะ ส่วนปุ๋ยนะคะ แหวนก็จะใช้เป็นปุ๋ยน้ำนะคะ เป็นฮอร์โมน แหวนจะไม่ใช้ปุ๋ยเม็ดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ ผักดูแลค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะ ผักหน้านี้ปลูกยากนะคะ ไม่เหมือนหน้าหนาว ถ้าหน้าหนาวนะคะ พวกหอมแบ่งพวกอะไรเนี่ยเขาจะชอบฤดูหนาว ส่วนนี้เป็นฤดูระหว่างร้อนกับฝนนะคะ ก็จะดูแลยากนิดนึง แต่เราก็สามารถปลูกได้นะคะ วิธีการดูแลก็จะดูตาม สภาพอากาศไป ถ้าฝนตกนะคะแหวนก็จะไม่รดน้ำนะคะ แหวนก็จะปล่อยให้ดินแห้งนิดหน่อย แต่ไม่ถึงให้แห้งมากจนผักเหี่ยวตายนะคะ ถ้าสมมุติว่าฝนตกช่วงตอนเย็นหรือว่าตอนดึกนะคะ ตอนเช้า เราก็จะรดน้ำ เพื่อที่จะล้างชะล้างน้ำฝนนะคะ เพราะว่า น้ำฝนถ้าเราไม่รดล้างนะคะ มันจะเป็นเชื้อราทำให้ผักของเราเปื่อยเหลืองนะคะ เน่าตายได้ แต่ถ้าพอเราล้างเสร็จดินมันยังเปียกชื้นนะคะ แหวนก็จะไม่รดน้ำนะคะ ถ้าเปียกมากก็จะไม่รดน้ำสักประมาณวันสองวันนะคะ แหวนก็จะปล่อยให้ ดินของอ่าดิน แห้งไปเลยนะคะ ส่วนแปลงข้างๆนะคะ นี่ก็จะเป็นแปลงผักสองแปลงยังไม่ได้ลงสลัดนะคะ สลัดก็ใกล้ที่จะได้ลงแล้ว ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกล้าผักสลัดนะคะ แหวนย้ายได้ประมาณห้าถาดนะคะ เพราะช่วงนี้แหวนไม่ได้ปลูกเยอะมากเท่าไหร่ ช่วงนี้มัน มันกำลังหลายๆอย่างนะคะ เราทำหลายอย่างทำนาด้วยแล้วก็ปลูกผักเพราะว่าผัก สวนผักนะคะ เวลาเจอฝนนะคะ ปัญหาของเราก็จะมีคือหนึ่งเชื้อรานะคะ อันดับแรกเลยส่วน อันดับที่สองนะคะ ก็จะเป็นวัชพืช เพราะฉะนั้นเราก็เข้า บางวันแบงก็เข้าป่าเก็บผักด้วยหาเห็ดด้วยไปตลาดด้วยนะคะทำให้เราไม่ค่อยมีเวลาแบงก็จะย้ายกล้าผักสลัดได้ห้า ห้าถาดนะคะ หลังจากที่เราย้ายเนี่ย ก็จะอาอายุผักสลัดนี้ก็จะได้ประมาณ หกวันหลังจากที่ย้ายนะคะ แต่ถ้ารวมจากเพาะเมล็ดก็จะประมาณสิบห้าวัน สิบสี่ สิบห้าวันนะคะ มันจะมีต้นตายบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าแหวนมัวแต่เดินหาเห็ดเผาะนะคะ บางที่บางวันก็ลืมรดน้ำผักบ้าง บางวันก็รด มันก็เลย ต้นผักก็เลยตายบ้างอยู่บ้างนะคะ ส่วนแปลงผักทางนี้นะคะ เรายังไม่ได้ปลูก เราก็จะมาหมักดินเอาไว้นะคะ แหวนก็จะใช้เป็นเปลือกไข่ เปลือกไข่ที่เราใช้ในครัวเรือนนะคะ เราก็จะไม่ทิ้งนี่จะเป็นเปลือกไข่ปิด แล้วก็ไข่ไก่ผสมกันนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกผักเราก็จะมา หมักเปลือกไข่แล้วก็เกล็บแล้วก็ขี้วัวนะคะ ให้เข้ากัน แต่เปลือกไข่แหวนไม่ได้ล้างก่อนนะคะแหวนจะตำให้ละเอียดแล้วก็โรยไปในแปลงเลยอ่าบางบางคนอาจจะล้างนะคะ เพราะว่า บางคนอาจจะหมักไม่ได้นาน ส่วนแหวนนี่แหวนจะหมัก สักประมาณเดือนกว่าๆนะคะ เดือนกว่าๆเกือบจะสองเดือน แหวนก็จะปลูกผักแหวนก็เลยไม่ได้ล้างเปลือกไข่นะคะ เพราะว่ากว่าจะถึงกำหนดที่เราปลูกผักนะคะ ทั้งเปลือกไข่แล้วก็เกล็บที่เราหมักแล้วก็ขี้วัวนะคะเขาก็จะย่อยสลายไปเองนะคะ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องเชื้อรา แต่ถ้าใคร ที่โรย เปลือกไข่แล้วก็ต้องการที่จะปลูกผักหรือไม่ได้หมักนานเหมือนแหวนนะคะแหวนก็ให้แนะนำให้ล้างเปลือกไข่ก่อน เพราะว่ามัน เปลือกไข่ถ้าถ้าไม่ได้ล้างนะคะ ไม่ได้ล้างไอ้เมือกขาวๆมันออกมันก็จะเหม็นนะคะ บางทีอาจจะเป็นเชื้อราอยู่ในดินก็ได้นะคะ เดี๋ยวก็จะเป็นแปลงผักที่เราขุดเตรียมไว้เพื่อที่จะปลูกสลัด อันนี้แหวนหมักได้ประมาณเดือน ยังไม่ถึงเดือนนะคะ แต่สลัดรุ่นเมื่อกี้ถ้า อ่ามันโตนะคะแหวนก็จะเอาไปย้ายไปปลูกอีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะหมักดินทิ้งไว้ก่อน สำหรับวันนี้ใครที่เข้ามารับชมนะคะแหวนก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดชมกดดู ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป วันนี้แหวนก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ